ก็สวัสดีกันด้วยนะคะวันนี้อยู่กับผมกับรายการ xforcegod นะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาสอน วิธีลง Gundam Extreme vs fullboots กันนะครับแต่ก่อนอื่นก็เข้าที่ channel ของผมก่อนเลยนะเอาเว้ย เปิดอีกมาแล้วที่ ช่องฉันนะ Word เร็วหน่อยดิ มีเต่าวะ โอ้ เว้ย รอหน่อย เออ เหี้ยเลย เข้าไปที่วิดีโอฮะ นี่ Gundam Extreme vs fullboots นะ fullboots Mod โอเคซึ่งผมก็ได้ลงไอ้ Attack on Titan ทรี ดี พระ อี พี สองไปละ โอเคผมจะเข้าไปเข้าไปในเว็บที่ผมใส่ในใต้ description นะฮะ เออ เข้า เข้าทำไมกดไม่ได้วะ
โอเคนะก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะวันนี้อยู่
อ่ะ พอด เออตัว L ตัว L ไม่ได้ก๊อปมา โอเค copy copy ใส่นี้ได้อันนี้ผมไม่ใช้ละเปลี่ยน cursor เมาส์ โอ้ยเสียงแหบโอเค เข้าไปนะเว็บที่ผมบอก เปลี่ยนเว็บละ เออเปลี่ยนละรอหน่อยรอหน่อย iPhone มาจากไหน เกม พี ซี เกมใหม่ๆจนถึงเก่าเรามีหมดสั่งง่ายนี่ฮะก็มีเกมอื่นด้วยนะเนี่ย พี ซี The Amazing Spider-Man มีเกมอื่นให้ลงด้วยนี่ฮะเว็บที่ผมบอกก็อันนี้นะฮะ mod อันนี้ก็ดูรูปภาพไปใครอยากดูคลิปก็มึงก็ดูไปนะนี่ มันมีตัวให้ดาวน์โหลดอยู่นะ นี่ฮะให้คุณกดดาวน์โหลดอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวดาวน์โหลดเนี่ยคุณกดเข้าไปอันนี้ เออกดแล้ว คุณรอไปอันนี้มันจะโหลดนานหน่อยถ้าคอมใครเร็วคอมผมนี่โหลดประมาณ เออห้าห้าสิบสี่สิบนาทีนะไอไอตัวดาวน์โหลดคอมใครช้าโหลดเป็นชั่วโมงไงเนี่ยโอเค พอโหลดเสร็จแล้วคุณจะได้ เออ what คุณจะได้ เออยู่ในช็อปดีว่า อันนี้โฟลเดอร์มันยังไม่มีนะคุณจะได้ตัวนี้มาเนี่ยไอไอตัวสามเจ็ด บี บาบาบาเนี่ยให้กดให้คุณกดคลิกขวาแล้วคุณถ้าใครไม่มี เซเว่น zip ก็ไม่ต้องเริ่มที่ เซเว่น zip ก็ได้นะ แต่ผมมีให้เริ่มที่ นี้นะฮะ ถ้าถ้าคุณมีนะ แล้วก็กด extract here นะคุณก็จะได้ตัวนี้มา extract extreme versus มา extract ไปละอ่านะแต่ ก่อนที่คุณจะแตกไฟล์ได้มันมันจะให้ enter password ก่อนคุณก็เอาตัวนี้มาเนี่ย เนี่ยไอตัวเนี้ยคุณ กด copy นะแล้วก็เอามาเพจใส่ที่มันบอกให้ enter password เลยนะ แล้วมันก็ทำการแตกไฟล์แล้วคุณก็จะได้มี Extreme versus แบบนี้มา เสร็จแล้วนะ ให้คุณโหลดไอ้ register ไอ้สำคัญมากๆเนี่ย อ่าเนี่ยกดดาวน์โหลดโหลดแป๊บเดียวฮะไม่ถึงหนึ่งนาที ไม่ถึงสิบวิอะเสร็จอะเออ นะ เสร็จแล้ว คุณให้ย้ายไอ้ตัว register เนี่ยมาไว้โฟลเดอร์เดียวกันกับไอ้อันไอ้ Extreme versus อันนี้ ย้ายมาแล้วให้คุณกดเหมือนเดิมฮะ เซเว่น zip ใครไม่มีก็ไม่ต้องกดเหมือนเดิมฮะ แล้วก็ extract here เหมือนเดิมฮะคุณจะได้ภาษาจีนมาสองอันให้คุณกดคลิกๆแต่ให้ให้ให้คุณกด yes ไปนะ แต่นี้ผมกดไปแล้วนะเหมือนกันฮะอันนี้ก็กดคลิกๆแล้วก็กด yes ไป เสร็จแล้วให้คุณเข้า เอ้ย เดี๋ยวก่อน คุณโหลดนี้ไว้ด้วยอันเนี้ยสำคัญมากเซฟหุ่นนะฮะ คุณก็โหลดอันนี้มาทำเหมือนเดิมฮะ โหลดไม่ถึงสิบวิอ่ะเออย้ายมาที่โฟลเดอร์เดียวกันฮะ ย้ายมาในนี้ฮะ โฟลเดอร์เดียวกัน ก็ย้ายมาโฟลเดอร์กัน ไอตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรนะ เพราะผมก็ทำไม่เป็นไงมันบอกว่าเดี๋ยวเรา Windows เอ็กซ์ พี ไปไว้ที่ C document and setting ซึ่งผมไม่มีตัวนั้นนะเนี่ยไอซึ่งผมไม่มีตัวนั้นไออย่างที่มันบอกใน document and setting user เนี่ย ก็ไม่ต้องไปทำไม่นะเออก็เข้า Extreme versus ฮะ แล้วเข้าไอ standalone U K W X P registry file widget นะ เข้าไปแล้วคุณก็กดคลิกคลิกคุณกดคลิกคลิกนะฮะ แล้วแล้วก็กดเนี่ย yes ไปให้หมดซึ่งผมกดแล้วผมเลยกด no นะ เนี่ยให้หมดให้หมดทั้งเกียรติวะให้หมดทั้งหกอันนี้เลยนะ โอเคเสร็จแล้วคุณเสร็จแล้วให้คุณ ตอนแรกอะถ้าเกิดคุณกดเสร็จแล้วถ้าเกิดคุณเข้าเกมไปเลยเนี่ยอย่างเช่น Extreme versus เนี่ยแล้วคุณกด Ready Start มันจะไม่มีเสียงเกมฮะ หรือใครมีเสียงเกมก็ไม่เป็นไรฮะ ให้คุณเข้าไปที่ setting ฮะ เนี่ยฮะ แล้วก็คุณก็จะได้ตัวนี้มาใช่ไหมฮะ นั่นแหละฮะ คุณเนี่ยเสียง background volume มันจะปรับไปต่ำสุดเลยฮะ ให้คุณปรับเลื่อนขึ้นมาเดียวเนี่ยเหมือนผมนะ กดคลิกไปที่ตัวนี้แล้วกดแค่เลื่อนลูกศรฮะเนี่ยอย่างนี้นะฮะ เนี่ยฮะ แค่นี้ก็พอครับ เสียงมันดังมากเกมนี้อ่ะเออหรือว่าโอ้ยคูอะไรนะอันนี้ไปต่ำสุดเลยเออ โอเค แล้วก็ให้คุณกด launch นะฮะ ไอ้ launch เนี่ย เออคุณกดรอไปเดี๋ยวมันก็ขึ้น เนี่ยขึ้นแล้วมันจะบอกว่า error นะ นั่นแหละฮะ error แหละคือเนี่ย has stopped working นะเรื่องกด cancel นะปิด ปิดดิเฮ้ย ไม่ปิดวะ อืมชิบหายอืม เออ ปิด โอเคแล้ว <laughs> พอกดปิดแล้วนะฮะ คุณให้เข้าเกมด้วยฮะ เกมหายนี่ฮะ Extreme Vs กด ready ฮะ ready คุณรอแป๊บหนึ่งรอให้อันนี้มันขึ้นเกม process lost นะฮะ แล้วก็คุณก็กด start เกม เนี่ยได้นะ Ultimate Knight Gundam เอ็กซ์ ดี นะ นี่เดี๋ยวคุณดูมันมีเสียงเกม เนี่ยฮะ ก็เข้าไปเล่นได้ฮะ มีหลายโหมดให้เลือกนะฮะ โอเค ผมไม่ได้มาเล่นให้ดูใน อี พี นี้ อี พี นี้มาสอน เออ เออเออไฟ เออ ไฟอะ โอเค แล้วก็ต้องจบการมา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 สอนการดาวน์โหลด Extreme vs Full แบบ mod เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ถ้าใครอันนี้เป็นปุ่มนะฮะ ไอไอเนี่ย เนี่ย คิวเปลี่ยนเป้าหมายคุณก็ดูไป เออ ผมแนะนำอย่างหนึ่งหายไปแล้ว แนะนำอย่างหนึ่งคุณอย่าทำวิธีนี้เด็ดขาดนะ ไม่งั้นคุณจะต้องลงใหม่หมดเลยนะ ด้าม โมซัสเนี่ย ถ้าเกิดคุณเข้า setting นะ คุณห้ามกด control configure แบบคุณอยากเปลี่ยนปุ่มใช่ไหม คุณห้ามกดเด็ดขาดครับ พอกดแล้วมันจะกลายเป็นปรับเปลี่ยนมั่วไปเลยอ่ะ คุณเข้าไปกดมันจะ default ให้ใหม่เลยอ่ะ นั่นแหละ แบบมั่ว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 อะไรแบบคุณเล่นไม่ได้แต่คุณต้อง ถ้าคุณก็คุณทำไปแล้วนะ คุณต้องกลับออกใหม่ delete ไอไอตัว extreme versus นี่ทิ้งแล้วค่อย แล้วแล้วค่อย extract ใหม่แหละ เออ แล้วก็กด yes do โอเคไหม <laughs> เนี่ยต้องต้องทำใหม่หมดเลย อันนี้ก็ Q เหมือนใหม่ A อาวุธปืน S อาวุธดาบ D ป้องกันและเปลี่ยนโหมด Z อาวุธพิเศษหนึ่ง X อาวุธพิเศษสอง zero แล้วก็คุณก็กด ปุ่มควบคุมที่ทาง space bar ก็บูทบาร์บูทบาร์บูทบาร์นะ ก็ลองไปเล่นกันได้นะ Extreme แบบ mod นะ ก็สนุกดีฮะ ลองไปเล่นกันได้นะครับ ก็ต้องขอจบ การกัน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 การสอนวิธีลง Gundam Extreme vs Full Boots เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะ สวัสดีค่ะ เออ เออเออเออสวัสดีเออ เลยเลยเลยต้องขอจบการสอน เออขอโทษครับ ขอขอจบการสอน วิธีการดาวน์โหลดเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ สวัสดีครับ